สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ทาง Anything Channel ค่ะ คุณอยู่กับแอนค่ะ ในรายการถนนนักอ่านค่ะ ถนนของคนที่ชื่นชอบหนังสือค่ะ ที่เราจะอยู่เป็นเพื่อนเดินไปด้วยกันและแบ่งปันความรู้นะคะ วันนี้มีหนังสือมาชวนคุยก็คือเล่มนี้ค่ะ ที่หัวมุมถนนค่ะ Closer than you think นะคะ โดยคุณรวิศ หาญอุตสาหะค่ะ หนังสือเล่มนี้จะอยู่ในหมวดพัฒนาตนเองนะคะก็จะเป็นบทบทแบ่งออกเป็น สามสิบห้า บทย่อยๆด้วยกันนะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับงานและการดำเนินชีวิตค่ะ เอ่อ เขาโปรยไว้ตรงนี้ว่า เพราะงานและชีวิตที่คุณฝันอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ก็คือที่หัวมุมถนนนั่นเองนะคะ เป็นวิธีการเป็นแนว how to ทำอย่างไรที่เราจะทำให้ เอ่อ วิถีชีวิตของเรากับงานที่เราทำมาบรรจบกันได้ แล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขอะค่ะ มันก็เลยจะคอยตอบคำถามเรานะคะ บททั้ง สามสิบห้า บทเนี่ย ส่วนใหญ่ค่ะ ส่วนมากจะเริ่มต้นด้วยปัญหานะคะ ส่วนตอบคำถามเราอย่างเช่น เอ่อ ไม่อยากเบิร์นเอาท์ทำยังไงดีนะคะ คุณติดสมาร์ทโฟนมากไปหรือเปล่า อันนี้คือเปิดอ่านมาเป็นบทแรก เอ่อ เนื้อหาไม่ได้ต่อเนื่องกันนะคะ สามารถอ่านอะไรก่อนก็ได้ สนใจเรื่องไหนก็คือเปิดไปอ่านก่อนได้เลยอะค่ะ การเขียนไดอารี่มีประโยชน์อย่างไร อ่านหนังสือแล้วได้อะไร พวกนี้ค่ะ อยากจะบอกว่าเผินๆแล้วอะ ส่วนใหญ่เหมือนเขามุ่งเป้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน แล้วก็การทำธุรกิจค่ะ แต่ก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ไม่ได้เกี่ยวกับธุร เอ่อ ต้องบอกว่าที่เชื่อมโยงกันโดยที่ไม่ใช่ธุรกิจอย่างเดียวนะคะ อย่างเช่นเรื่องของ เอ่อ อ่า การออกกำลังกายนะคะ ที่โยงไปค่ะ ความคิดค่ะ เอ่อ หลักใหญ่ๆที่แอนจับได้อะค่ะ จากเรื่องของการทำงานเนี่ย ที่ถ้าจะส่งผลคือทุกเรื่องในชีวิตเกิดจากความคิดของเราเอง ดังนั้นเขาจะพูดถึงเรื่อง mindset อะค่ะ เปิดไปอ่านอันแรกเลยอะ มันเป็นหัวข้อใหญ่เลยนะคะ ก็คือเรื่องของ mindset ซึ่งหมายถึงทัศนคติของเราเองนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณรวิศเนี่ยก็ได้ บอกว่า mindset มันมีอยู่สองประเภทใช่ไหมคะ ก็คือคนที่มี fixed mindset กับคนที่มี growth mindset นะคะ คนที่ growth ที่แปลว่าเจริญเติบโตค่ะ ก็คือคนที่มีความคิด เอ่อ เอ่อ เชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยตัวเอง ไม่ฟิกอยู่ที่ว่าแบบอะไรเกิดขึ้นก็ต้องเป็นแบบนั้นนะคะ growth ก็คือเราสามารถใช้ศักยภาพทำงานอย่างหนัก ใช้ให้มันเต็มที่ แล้วก็เชื่อว่าเราเป็นผู้เลือกนะคะ เป็นผู้เลือกสมมติเกิดปัญหาขึ้นก็อ่ะเราเป็นคนเลือกที่จะแก้ปัญหานั้น ไม่ใช่มีคนโยนปัญหานั้นมาให้เราแล้วเราเป็นเหยื่อนะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของทัศนคติล้วนๆนะคะ ซึ่งสิ่งที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือแอน แอนตัวแอนเองอ่ะก็กำลังปรับเหมือนกันนะคะ ก็กำลังพยายามทำให้ตัวเองมีทัศนคติที่ดีในการแก้ปัญหานะคะ ซึ่ง เขาคุณคุณรวิศเนี่ยได้ใส่ตัวอย่างหรือใส่พวก research ทางวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆมาแบบสนับสนุนข้อคิดของเขาที่เขาให้เราไว้ค่ะอย่างเรื่องของ mindset เนี่ย ก็มีคนหนึ่งชื่อคุณวิลเลียมเจมส์นะคะเป็นคนที่มีชีวิตพังๆคนหนึ่งเป็นคนป่วยต้องออกเดินทางไปแล้วก็โดนทิ้งไว้กลางทางพอกลับมาบ้านจนอายุสามสิบแล้วก็ดูไม่มีงานทำไม่เป็นหลักเป็นแหล่งค่ะ แต่คุณคนนี้ค่ะก็คือเขา ไม่ยอมแพ้นะคะเพราะว่าเขามี growth mindset นี่แหละค่ะเขาพยายามที่จะแบบดึงตัวเองขึ้นมาจากชีวิตพังๆนั้นโดยเขาแบบบอกกับตัวเองไว้ว่า เขาจะเป็นผู้รับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเขาไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามนะคะในเวลาหนึ่งปีนั้นแล้วเขาจะไม่ยอมฆ่าตัวตายเด็ดขาดนะคะเขาได้ทำการทดลองกับตัวเองเอ่อให้กำลังใจตัวเองปรับทัศนคติตัวเอง จนเขากลายเป็นหนึ่งในคนที่เข้าใจจิตใจของมนุษย์ดีที่สุดค่ะภายหลังคนคนนี้ได้กลายมาเป็นบิดาของวิชาจิตวิทยาค่ะในสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็มีงานแปลมากมาย งานของเขาเนี่ยถูกแปลไปหลายภาษาค่ะแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคของเขาเลยนะคะ ซึ่ง เรื่องนี้นะคะก็สอนให้เรารู้ว่า เราอะไม่สามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเราได้ก็จริงนะคะแต่เราสามารถเลือกค่ะที่จะเลือกควบคุมวิธีการที่เราจะตีความแล้วก็รับมือกับมันได้อะค่ะเพราะว่าหลายคนก็จะชอบคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอะมันไม่ยุติธรรมเลยทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือคนที่มี fixed mindset นะคะคนที่มี growth mindset จะต้องคิดว่าเราจะทำยังไงค่ะใช่แล้วว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่ความผิดของเรานะสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มันเป็นความรับผิดชอบของเรา เออเราคือผู้รับผิดชอบต่อสิ่งต่อเขาเรียกอะไรต่อการตีความกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แล้วเราก็จะ react กับมันยังไงนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อคิดแบบหลักใหญ่ๆที่แอนได้รับจากหนังสือเล่มนี้เลยแล้วก็พยายามพยายามจะทำอยู่ก็ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็ต้องฝึกต่อไปนะคะมาชวนเพื่อนๆฝึกไปด้วยกันนะคะ อีกเรื่องนึงที่ได้เรื่องนี้ค่ะมันก็โยงมาถึงเรื่องการปฏิบัตินะคะ mindset เป็นเรื่องของทัศนคติจิตใจเนาะ ส่วนการปฏิบัติอะค่ะมันคือเรื่องของการรักษาวินัยนะคะการลุกขึ้นมาทำงานในวันที่เราไม่อยากทำลุกขึ้นมาออกกำลังกายในวันที่เราขี้เกียจในวันฝนตกในวันอากาศหนาวนะคะคุณรวิศได้แชร์ประสบการณ์การวิ่งค่ะแอนก็เป็นนักวิ่งหน้าใหม่เหมือนกันนะคะเอาไว้ในบทบทหนึ่งซึ่งเขาพูดถึงตัวเขาในวันที่ไม่วิ่งกำลังวิ่งแล้วก็วิ่งเสร็จแล้วค่ะในเขาก็คือเหมือนพวกเราทุกคนที่ไม่อยากจะตื่นมาไม่อยากรู้สึกว่าวินัยเป็นยาขมรู้สึกว่าไม่อยากวิ่งนะคะแต่พอเขาได้ทำไปแล้วอะ สิ่งที่เขาค้นพบจากการที่เขาวิ่งเสร็จแล้วอะเขาบอกไว้ว่า ตัวเราไม่ได้แข่งกับเวลา ไม่ได้แข่งกับคนอื่น แต่กำลังแข่งกับจิตใจตนเองนะคะ ถ้าคุณไปถึงได้ ใจคุณก็ต้องถึง วินัยก็ต้องถึง แล้วอะไรก็จะเป็นไปได้ทั้งนั้นนะคะ นี่ก็ทำให้แอนมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งค่ะ หลังจากที่หยุดวิ่งไปนาน เพราะโควิด หรือเพราะอะไรก็ตามค่ะ ก็ต้องปรับความคิดก่อนว่าไม่ใช่เพราะอะไรที่เกิดขึ้นค่ะ มันเป็นเพราะตัวเราเองที่ไม่ยอมไปวิ่งนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆนะคะ ถ้าได้เกร็ดความรู้อะไรเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้นะคะ มาแชร์กันข้างล่างค่ะ ว่าอ่านแล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตตัวเองบ้าง อย่างตอนนี้ก็คิดไว้ว่าเดี๋ยวจะไปวิ่งนะ นะคะ แล้วผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาติดตามใน อี พี หน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ